สุดยอดขอเสียงปรบมือกับเบลณัฐวิทย์อินนท์ สุดโหดคนน้องเรานะครับเบลอ่ะยาวๆเลยครับกองเชียร์ปรบมือกับเบล บิ๊กปลา และโค้ชของเราทุกคนเลยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ สนามจุ๊บจุฬา
จ้ะ
กำลังจะไป งานวิ่ง Garmin นะฮะ เป็นงานวิ่งครบรอบ ยี่สิบ ปี Forerunner ซึ่งสมัครไว้เพราะเสื้อสวย <laughs> เป็นสาย speed โอเค
จะร้อนนะเนี่ย
ร้อนแน่นอน เดี๋ยวเข้าไปดูกันในงานว่าจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในงาน Garmin Night Forerunner แล้วนะฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ก็เป็นสนามฟุตบอล <laughs> วิ่งรอบสนามบอล แปด รอบ สาม กิโล ภายในเวลา สิบห้า นาที
สนามจุฬา
โอเค ก็เดี๋ยวเรา ไปลงทะเบียน กันก่อนนะ โอเค เดี๋ยวก็ไปเราจะไปลงทะเบียนรับเสื้อ แล้วก็ลงทะเบียน วิ่งกันนะครับ ขอบคุณครับ ได้เสื้อเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านไหม ประเด็นคือเมาเสื้ออย่างเดียว โอเค ก็ไหนๆก็มาแล้วก็วิ่งซะหน่อย เราก็ไม่ใช่ขาแรงอยู่แล้วฮะ แต่ก็เต็มที่
แปดรอบสนาม
แปดรอบสนามฟุตบอล ภายใน สิบห้า นาที ประมาณไม่เกินเพสห้า เพสสี่ กว่า
น่าลุ้นนะ ลองลอง
ๆ เดี๋ยวก็ลองดูกันแล้วกันนะ โอเค เต็มที่
ครับผมนะครับ
โอเคฮะ ตอนนี้ฮีทที่หนึ่งกำลังปล่อยตัวแล้วนะครับ
อ้าว โอ้
ไปดูกันนะฮะ
ย ขอเสียงกองเชียร์ชาวกามินหน่อยแล้ว ไป
ไปแล้วพีทหนึ่ง
Night of Forerunner heat ที่หนึ่งไปแล้วเรียบร้อย เอา
เราจะวิ่งเพจนี้ตลอดเลยเหรอ สุดยอด
โอ้โห ฮือฮากันแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวฮะที่หนึ่ง
แปดรอบสนามนะครับ
สับยับเลยครับตอนนี้
โอ้โห เครื่องเบนซินมาเลย speed เอาปรบมือหน่อยแล้ว เย้ หมายเลขสิบเจ็ด หนึ่งนาทีเก้าวินาทีครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องดูครับว่า รอบจะ คงที่ได้ขนาดไหนครับไอ้ โอ้โห ไปแล้วคือคุณอภิรัตน์อภิปรัตน์นั่นเองนะครับ
นะครับเสื้อ สีขาวดำ
เอาละครับ ตอนนี้มาลุ้นดูครับ
ที่หนึ่งนะครับรอบสุดท้ายแล้ว
โอ้โห แล้วดู มาแล้ว และอันดับที่หนึ่งมาแล้วครับ
โอ้สุดยอด
ธนกร
มาต่อไปยีทที่สองกำลังจะปล่อยตัวแล้ว
Eight, seven, six, five, four, three, two, one.
เอาละฮะยีทที่สอง
Night Forerunner heat ที่สอง เอาละครับ เกาะกลุ่มกันมาเลยครับ top three ครับนี่ฮะ โอ้โห วิ่งเกาะสิบ
ไปเป็น ฮีทหนึ่งของ
เชียร์ใครดี
ผู้หญิงนะครับ
โอ้โห
เริ่มเปิดตัว
เยาวชน โอ้โห มีบิ๊กซีก็มา แต่ละคนมาสวัสดีค่ะ แต่ละคนแรงแรงทั้งนั้น มายืนตรงกลางตรงนี้หน่อยเร็ว ไม่ต้องกลัวนะเด่นนะครับ Five, four, three, two, one, go! Garmin Now Runner ทีมที่หนึ่งสำหรับนักกีฬาหญิงครับ ดีๆแบบนี้ด้วยนะ อ้าว กองเชียร์ โอ้โห มาอีกแล้วเกาะกลุ่มกันมา อ้าวปรบมือหน่อยนะ โอ้โห ไม่เหมือนของชายนะ อันนี้นี่มากลุ่มแบบมาแบบติดๆกันหมดเลยนะครับ น้องปิยนุชน้องสรัญญา น้องนัทธิดาครับ ปัทมา คุณธมนวันครับ คุณสิริลักษณ์ดาริกาครับ แล้วก็นั่นแหละฮะ ไล่ขึ้นมา มาลุ้นดูพร้อมกัน
ไปผู้ชายฮีทสามแล้วนะฮะ
Ten, nine, eight, Seven, six, five, four, three, two, one, go! โอ้โอ้โห รอบแรกนะครับ
โอเค เดี๋ยวฮีทต่อไปก็เป็นฮีทสี่ เราลงละ <laughs> ก็ไม่เคยวิ่งเร็วขนาดนี้นะ <laughs> ก็ทำเต็มที่แล้วกัน ไม่รู้จะยังไงนะฮะ สามกิโลภายใน สิบห้า นาที เดี๋ยวไปดูกันว่าจะรอดไหม โอเค สู้ๆ
ได้นะครับ
โอเคไปแล้วนะได้เวลาแล้ว
ทั้งการมินครับนะครับวันนี้เอาข้อมูลของการมินมาทั้งหมด แล้วก็เอโนซิกนะครับแล้วก็วิ่งด้วยนี้ไม่เขินแล้วนะครับ
ไปเชียร์ด้วย
ทีมแรกๆจะเขินหน่อยแต่ตอนนี้ทีมนี้โอ้โห เด็กน้อยวัยสิบขวบได้ไหมครับเนี่ยอายุอะไรครับ สิบเอ็ดนี่ อยู่กรุงเทพนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ ชลบุรีนี่จะคอ nutrition โอ้โหรู้เลยนะครับมาชลบุรีสัตหีบนี่ซ้อมหมดไปกีฬานักวิ่งมาหมดเลยนะครับทีมนี้เอาละเชิญเลยนะครับ ใน heat นี้ heat สุดท้ายแล้วนะครับขอให้โชคดีนะครับ เราจะปล่อยตัวในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที Four three two one ไปแล้ว นะครับ ขออภัยนะครับ ขออภัยนะครับต้องวิ่งทั้งหมดแปดรอบนะครับนักกีฬานะครับ สามพัน เมตรในประเภททีมนะครับ นะครับ ปนชปนชกรนะครับและคุณปนัยกรนะครับหมายเลขเก้าสิบเก้าและหมายเลขหนึ่งร้อยนะครับตามด้วยคุณเชิดชัยคุณณัฐนนท์นะครับ แล้วก็มิสเตอร์ชากิโร่นากายามะด้วยนะครับหมายเลขหนึ่งร้อยสิบเอ็ด อีกหกคนจะเป็นใคร
เอ จบไปแล้วนะครับ <laughs> สามลงสุดท้ายไม่ทัน cut off
นักกีฬาพร้อมไหม
โอเคแหละ เราไม่ได้ซ้อมแบบนี้มา แต่ก็มาสนุกดี
กองเชียร์ล่ะขอเสียงหน่อยได้ไหม
ก็ได้เหรียญนะครับสวยงาม แล้วก็ชนะใจตัวเองก็พอละ
โอ้โห
นะ โอเค
เสร็จปุ๊บเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวต้มเจโอนะทีมงานบอกอ่า
ไปละเดี๋ยวเจอกัน งานวิ่งหน้าชิว
ไปต่อคิวเลยเจโอ
ๆบาย
ต่อคิวเลยเหรอยี่สิบ
ขนม ขนมอะไรครับเนี่ย
เป็นวาฟเฟิลค่ะ แล้วก็เป็นไอศครีมค่ะ
วอฟเฟิล โอเค ของกินก็ไม่พลาด มีวอฟเฟิล แล้วก็เบอร์เกอร์ เออ